สวัสดีค่ะอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ นี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่เราคิดมาจากการเรียนทั้งหมด 6 คาบนะคะ ก็คือจากการไปสอบถามแม่ค้าพ่อค้าตามรถเข็น แล้วก็ตามข้างทางนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราได้พบเลยก็คือปัญหาการใช้ชีวิตของเขาที่มีการเปลี่ยนไปก็คือรู้สึกกลัวต่อโรคระบาดที่เกิดขึ้น รู้สึกว่าจะป้องกันตัวเองยังไง อันนี้คือปัญหาที่เขาเจอ เราก็เลยสร้างผลิตภัณฑ์โดรนขนส่งสินค้าเชื่อมแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ นี่คือรูปผลิตภัณฑ์ที่เราจินตนาการกันนะคะ แล้วก็ อันนี้จะทำงานยังไง มันเป็นยังไงนะคะ ไปฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ How to นะคะ ป้องกันตนเองจากโควิดฉบับแม่ค้าค่ะ เป็นการใช้แอปพลิเคชันเชื่อมกับโดรนที่นำมาใช้ในการขนส่งสินค้า เพื่อลดการสัมผัสจากมือลูกค้าโดยตรง และเป็นการ ช่วยลดการแออัดหน้าร้าน เพื่อป้องกัน ตนเองและลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิดฉบับวิถี New Normal ค่ะ
มาดูการทำงานนะคะ เครื่องนี้จะทำงานยังไง ก็คือตอนแรกเลยเราต้องมีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็โหลดแอปที่สามารถเชื่อมต่อกับ แอปร้านค้าของเราหน้าร้านที่มีโดรนอยู่ ส่วนเมื่อติดตั้งแล้วเราก็จะต้องใส่ที่อยู่ข้อมูลต่างๆ ลงไปในแอปนั้น แล้วพอส่งขนส่งสินค้าเราจะใช้โดรนส่งนะคะ โดรนนี้ไม่ใช่โดรนที่ใช้แบบ กดนะคะ แต่เราจะให้เป็นโดรนที่อัตโนมัติเมื่อไม่ต้องมีคนบังคับค่ะ สามารถส่งสินค้าได้ถึงตาม GPS ที่วางไว้ในแอปพลิเคชันเลยค่ะ พอ ขนส่งการชำระเงินนะคะ เราก็จะชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันตาม KBank ต่างๆ ที่เคยชำระกันเลยค่ะ แล้วเมื่อสินค้ามาถึงนะคะ แอปก็จะแจ้งเตือนดังขึ้น แล้วก็ คนสั่งสินค้าก็สามารถไปรับสินค้าได้เลยค่ะ ข้อดีของสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราคิดนะคะ มันต่างจากพวก Grab Food กับ Food Panda มันดีตรงที่ว่า เราไม่ต้องให้ผู้คนมาเกิดการสัมผัสกันหรือใกล้ชิดกันมากเกินไป แล้วก็เป็นการช่วยลดปัญหารถติดก็คือสามารถขนส่งสินค้าได้ตามระยะเวลาที่กำหนดเพราะว่าไม่ต้องเผชิญกับปัญหารถติดด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการป้องกันตนเองไม่ให้ต้องออกจากบ้านไปรับของ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าปลอดภัย ลูกค้าก็ปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ